สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูยำขนมจีนนะคะ กุ้งสดหมูยอค่ะ โดยใช้นี่เลยจ้า น้ำผักสะทอนนี้นะคะ จากต้นอ้อจ้า อันนี้จะเป็นสูตร original เลยนะจ๊ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีกุ้งลวกตัวใหญ่ๆตัวโต2ตัวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูยอนะคะ ที่เราต้มแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นผักกับแกล้มเราเองนะคะ มีมะนาวสดจ้า นี้ก็จะเป็นอะไรนะ ผักชีฝรั่ง ถั่วฝักยาว หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ ขนมจีนนะคะ น้ำปลาค่ะ ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ 2อย่างนี้เลยค่ะ เป็นน้ำผักสะทอนและน้ำพริกผักสะทอนจ้า อันนี้นะคะ ในขวดเนี้ยเราได้เขียนบอกเพื่อนๆไว้แล้วนะคะว่าสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่เลยจ้ะ เราเขียนบอกว่าสามารถใช้เป็นเครื่องปรุงสำหรับใส่แกงก็ได้นะคะ ใส่ส้มตำก็ดีค่ะ ทำยำก็อร่อยเวอร์นะคะ น้ำพริกนี่แซ่บมากนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นน้ำปลาหวานก็ได้นะคะ กินกับพวกผลไม้เปรี้ยวๆอะค่ะ เราไปทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ สังเกตดูนะว่าตรงนี้จะไม่มีพริกสดหั่นถูกไหมคะ เพราะเราจะใช้น้ำพริกผักสะทอนนี้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ความชอบของบุคคลนะ นี่จ้ะ เราก็ใส่นี่นะคะ นี่เลยนะคะ เราชอบ เรากินเผ็ดนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้จ้า ถัดไปนะคะ เราก็จะใส่นี่จ้า น้ำผักสะทอนนะคะ เปิดขวดก่อนนะคะ ก่อนเปิดนะคะ รบกวนเพื่อนเขย่าก่อนนะคะ เขย่าให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใส่นี้นะคะ <laughs> กลิ่นฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยนะคะ หากใครเคยกินน้ำพริกของเราแล้วนะคะ ก็จะรู้นี่เลยจ้ะ เราใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ หรือเพิ่มความเค็มนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเหมือนกันค่ะ เราจะใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือถ้าใครจะใส่เป็นนี่เลยปลาร้าก็ได้นะจ๊ะ เพื่อความนัวของแต่ละบุคคลนะคะ หลังจากนั้นจ้าเราก็จะบีบมะนาวนะคะ ลงไป1ซี่ก่อน นี้จะเป็นมะนาวแป้นนะ น้ำเยอะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ มากใส่น้อยก็ได้เหมือนกันเลยจ้ะ นี่เลยนะคะ มากนะคะ บอกก่อนสูตรนี้เป็นสูตรเผ็ดมากนะคะ ถ้าใครแบบว่าทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ก็ใส่แค่ปลายช้อนก็พอจ้ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ นี่เลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่นี่จ้า ใส่เครื่องปรุงอันอื่นนะ ขออนุญาตจ้า โต๊ะแคบนิดนึงนะคะ สถานที่เราอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะคะ นี่จ้ะ เทลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเช่นเดียวกันจ้า เรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ สูตรเนี้ย เปรี้ยวนิดนึงนะคะ ยังเปรี้ยวไม่เยอะ ถ้าใครชอบทานเปรี้ยวนะคะ เราแนะนำนะคะให้ใส่ เพิ่มอีก1ซี่นะคะ ชอบทานรสจัดเนาะ แบบเผ็ดเปรี้ยวเข้มเงี้ยค่ะ สังเกตดูว่าของเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะคะ ชิมอีกรอบนะคะ อร่อยมากเพื่อนๆ ถ้าใครชอบหวาน แนะนำให้ใส่น้ำตาลทรายประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือปลายช้อนก็ได้ หรือถ้าใครติดแบบ ผงชูรสนะ ก็ใส่แค่ผงชูรสก็ได้ค่ะ ปลายช้อนก็พอ นี่จ้ะแล้วเราก็ใส่กุ้งนะคะลงไป นี่จ้า เรียบร้อยนะคะ ยำขนมจีนนะคะ หมูยอกุ้งลวกค่ะ โดยใช้น้ำผักสะท้อนและน้ำพริกผักสะท้อนนะคะ จากต้นอ้อค่ะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเทใส่จานให้เพื่อนๆดูก่อนนะจ๊ะ หน้าตาดูดีไหม หน้าตาดูเหมือนคนทำไหม หากเพื่อนๆนะคะ คนไหนชอบ อยากจะลองนะคะ ตัวน้ำพริกผักสะทอนนะคะ เดี๋ยววันหลังอ่ะ เราจะทำเมนูอื่นๆนะคะ ตามที่เราเขียนไว้เลยว่าทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ กันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย